หลวงพี่น้ำฝน วัดไผ่ล้อมนครปฐมส่งทีมทนายความพร้อมไวยาวัจกรวัดฟ้อง แพรรี่ไพรวัลย์ และหนุ่มกรรชัย พิธีกรรายการโหนกระแสพร้อมพรรคพวกร่วม10 คน ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา วันนี้ วันที่ 11 สิงหาคม 66 เมื่อเวลา 10 นาฬิกา พระครูปลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมได้มอบอำนาจให้ทนายสุภพัฒน์พจน์นิติสสธรทนายความและไวยาวัจกรวัดไผ่ล้อมมาที่ศาลจังหวัดนครปฐมยื่นฟ้องคดีอาญาข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากับนายไพรวัลย์วรรณบุตรจำเลยที่ 1 นายจตุรงค์จงอาสาจำเลยที่ 2 บริษัทดีคืนดีวันจำกัดจำเลยที่ 3 นายภูดิตหรือกัญชัยกำเนิดพลอยจำเลยที่ 4 นางสาวปธิดากำเนิดพลอยจำเลยที่ 5 บริษัท BEC Multimedia จำกัดจำเลยที่ 6 นางสาวรัตนามาลีนนท์จำเลยที่ 7 นางสาวนิพามาลีนนท์จำเลยที่ 8 นางสาวอัมพรมาลีนนท์จำเลยที่ 9 และนางรัชนีนิพัฒกุศลจำเลยที่ 10 โดยในคำฟ้องบรรยายว่าเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เวลาประมาณ 12 นาฬิกาเศษนายกรรชัยได้เชิญนายไพรวัลย์และนายจตุรงค์มาในรายการโหนกระแสโดยมีหัวข้อเรื่องว่า แพรรี่ ฟาดกลับ หลวงพี่น้ำฝน ปกป้องพระพยอม กรณีที่พระพยอมกัลยาโนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเกี่ยวกับการเมือง และพาดพิงสถาบัน ซึ่งต่อมาหลวงพี่น้ำฝนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าตามกฎมหาเถรสมาคม ห้ามมิให้พระยุ่งเกี่ยวกับการเมือง และไม่เหมาะสมในการพูดเรื่องสถาบันปรากฏว่านายกรรชัยได้เชิญนายไพรวัลย์และนายจตุรงค์มาออกรายการโหนกระแส มีข้อความอันเป็นการร่วมกันหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยนายไพรวัลย์จำเลยที่ 1 กับพวกหมิ่นประมาทโจทก์โดยกล่าวหาโจทก์ว่าใช้โอกาสที่พระพยอมไกยาโนออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองและดูหมิ่นสถาบันมีประชาชนเข้ามาตำหนิติเตียนและโจทก์อาศัยจังหวะและโอกาสได้ทีขี่พะโลซึ่งหมายถึงพูดซ้ำเติมพระพยอมกัญญาราโนว่าเมื่อพระพยอมเพลียงพล้ำแสดงว่าโจทก์เป็นคนไม่ดีและหาว่าเป็นคนพาลไม่ควรที่จะไปทะเลาะด้วยโดยเปรียบเทียบว่าเอาทองไปรูกระเบื้องเป็นคนละเมิดพระธรรมวินัยการลงนะหน้าทองเป็นพระสายเวทและไสยศาสตร์ทำคุณไสยและโจทก์เป็นคนไม่ดีและการปลุกเสกแมสมียันเป็นการทำคุณไสยเป็นพระผู้ใช้เดรัจฉานวิชาเป็นพระที่ไม่น่าเลื่อมใส โจทก์เป็นพระชอบโหนกระแสหรืออยากดังชอบปลุกเสกเลขยันต์ชอบปลุกเสกกระเป๋าแบรนด์เนมทำให้คนงมงายเป็นพระวิญญาธิการต๊อกต่อยคือเป็นพระกระจอกต้อยต่ำเป็นการดูหมิ่นดูแคลนและเหยียดหยามโจทก์เป็นผู้เลี้ยงชีพโดยมิชอบใช้เดรัจฉานวิชาไม่สมกับการเป็นพระและกล่าวหาใส่ร้ายว่าโจทก์เป็นพระวิญญาธิการมีคุณสมบัติไม่ดีไม่งามไม่เคยบิณฑบาตมัวแต่จับพระออกบิณฑบาตและกล่าวหาว่าโจทก์เป็นพระวิญญาธิการที่ภาค 14 แต่ไปก้าวก่ายในเขตของพระพยอมโดยใช้ถ้อยคำหยาบคายและลบหลู่ด่าว่าต่างๆนานาซึ่งโจทก์ไม่เคยมีพฤติกรรมดังกล่าวและกล่าวหาว่าโจทก์ไปตรวจสอบวัดอ้อมน้อยและถูกด่ากลับมาทำให้ประชาชนดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามโดยเฉพาะทั้งจำเลยที่1และจำเลยที่2ได้สลับกันพูดจาดูหมิ่นดูแคลนเหยียดหยามโจทก์ตลอดเวลาโดยมีจำเลยที่4คอยให้การเสริมเติมแต่งคำพูดเพื่อให้จำเลยที่1และจำเลยที่2พูดจาให้ร้ายป้ายสีโจทก์จำเลยที่4หยิบประเด็นในเรื่องของกุมารทองในเรื่องของการขายผ้าขายกระเป๋าแล้วให้จำเลยที่1และจำเลยที่2มาด่าว่าโจทก์อยู่ตลอดเวลาและกล่าวหาว่าโจทก์ไม่ใช่เป็นพุทธบุตรแต่เป็นพราหมณ์ใส่ผ้าเหลืองห่มจีวรของพระพุทธเจ้าแต่บูชาเคารพเทพของพราหมณ์เป็นการดูถูกและเหยียดหยามโดยเฉพาะจำเลยที่สองด่าโจทก์ว่าเป็นพระบัดซบเป็นพระวิญญาธิการตอกต่อยด้อยค่าและจำเลยที่หนึ่งกล่าวหาว่าโจทก์เป็นพระลัทธิธรรมคือเป็นพระผู้ไม่ละอายและเกรงกลัวต่อบาปการกระทำของจำเลยที่1ที่2และที่4ดังกล่าวเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นเหยียดหยามด้อยค่าความเป็นพระของโจทก์ซึ่งจำเลยที่1ที่2และที่4ไม่ควรกระทำเช่นนั้นโดยมีจำเลยที่3ที่4ที่5ในฐานะบริษัทและกรรมการของบริษัทต้องคอยสอดส่องดูแลมิให้จำเลยที่1และจำเลยที่2และจำเลยที่4ทำการหมิ่นประมาทโจทก์ต้องคอยเตือนคอยห้ามคอยปรามแต่ไม่มีการเตือนการห้ามการปรามแต่ปล่อยให้จำเลยที่1จำเลยที่2และจำเลยที่4ดำเนินรายการไปจนจบรายการเพื่อสร้างเรตติ้งของรายการโหนกระแสและของสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 HD หรือออนไลน์ส่วนจำเลยที่6ในฐานะที่เป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์และมีจำเลยที่7ถึงที่10เป็นกรรมการต้องห้ามปรามและต้องคอยสอดส่องดูแลมิให้จำเลยที่1จำเลยที่2และจำเลยที่4ให้สัมภาษณ์และดำเนินรายการอันเป็นการหมิ่นประมาทโจทก์ซึ่งข้อความที่จำเลยที่1จำเลยที่2และจำเลยที่4หมิ่นประมาทโจทก์โจทก์ไม่ได้มีพฤติกรรมดังกล่าวการกระทำของโจทก์ในแต่ละเรื่องไม่ผิดพระธรรมวินัย หากจำเลยที่1และจำเลยที่2เห็นว่าโจทก์กระทำไม่ถูกก็ควรที่จะร้องเรียนไปยังผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ซึ่งจำเลยที่1และจำเลยที่2ทราบดีว่าสามารถทำได้แต่ไม่กระทำกลับใช้ช่องทางออกรายการโหนกระแส ดังกล่าวเป็นการหมิ่นประมาทโจทก์ทำให้โจทก์เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังด้วยการโฆษณาต่อมาเวลา 10:30 น.ทนายสุภพัฒน์พจน์นิติสัสธรทนายความและไวยาวัจกรวัดไผ่ล้อมพร้อมด้วยฝ่ายกฎหมายศิษยานุศิษย์ได้เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนโดยมีคณะสงฆ์ร่วมรับฟังในกรณีดังกล่าวที่ศาลาหลวงพ่อภูวัดไผ่ล้อมตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม